โอ้โห
สวัสดีครับอยู่กันไหนเดี๋ยวจะคุ้งโก เย่ <laughs> ไม่รู้แล้วอะ วันนี้จะมาส่องโลก โอเคมาสร้างบ้านกัน เอ้ยมันต้องเคลียร์โวด้วย โวต้องเอาโลกเรียบไม่ได้ไม่ได้
โอ้
โลกเรียบเรียบโลกเรียบเรียบเคลียร์
ไปยัง
โว นี่ เอา โลกสีขาวแหละ เย้ โอเคฉันเสร็จแล้ว
โอ้ย
ดูกันก่อน
ตายเพราะตัวเดิมเลย
เฮ้ยเพลงมาดิเฮ้ย เพลงมาเพลงมาโอ้โห Angel up in the shotgun where up in the cell it with the cell it's so busy
โอ้ยตายแล้ว
Angel up in the shotgun where up in the cell นี่เรามาแล้วเราจะมาสอนวิธีสร้างบ้านกัน
For? Well, baby, you are all that I adore.
โอเค
If love is what you want.
Shotgun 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 สิ่งที่การเคลียร์มูตามนี้เลย
โอ้ย
อาจจะเยอะไปหน่อยเดี๋ยวอาจจะมีเพิ่ม แป๊บนึง นี่เลย บ้าน
โอ้ย headshot เลย
ทิ้งเปล่า
แย่ได้แย่เลย
เลย แบบนี้ shotgun
โอ้ย
ตาย เอานะ ตามนี้เลย โอเคทำอย่างนี้เลย แล้วก็ โอ้ป้าบป้าบห้อยป้าบป้าบดูต้นแบบเอานะ ป้าบห้อยป้าบโอเคจะได้ประมาณนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ผิดผิดผิด
โอ้เฮือมาทำไม่ทัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ว่าจะเอาลูกซองฟาดซะหน่อย
ใช่ใช่ Let's just survive. Oh, oh,
โอ้ย
oh, oh. โอเคยาวไปแล้ว
วัด
ก็ต้อง
เรียบร้อย
เอาอะไรเพิ่มอีกหน่อยนึงนะ
เดี๋ยว
นี่เช่นอย่างนี้หรืออย่างนี้รออย่างนี้ โอ้ โอ้ ว้าวว้าวว้าว เกมนี้มันมันจริงๆเลย
Shotgun, fighting till the war's won.
เกมนี้
I don't care if heaven won't take me back. I'm an angel with a
อุ้ยเออตายปิวเลย
ส่วนคนที่กำลังพูดอยู่ก็คือคุณชื่ออะไรครับ
อ้ว ตาย เลย ฮะ
คุณชื่ออะไร เอ้ยคุณชื่ออะไร
KRKB
ไม่ใช่ชื่อจริงของคุณ
น่าโกเอ้ยเฮ้อ
โอ้โหไม่ได้ฟังกันเลยใช่ไหม
ตาย ธนากร
อยู่ ฟาสเตอร์มาก ยูนี่มัน very fast มาก เราจะได้บ้านมาแนวนี้ก็จะได้บ้านมาแนวสวยๆอย่างนี้แล้วใช่ไหม
โอ้ยตายอีกแล้ว
ทำตามนี้เลยเย้ นี่เท่านี้เราได้บ้าน
เออ
ตู้สวยๆแล้วหน้าบ้านสวยๆ ต่อไปทำประตู ซีนฟอล ต่อไปทำประตูนะทำประตู ซีน ช็อตกัน1 2 3 4 5 6 7โอเค7บล็อก
อ้วก
1 2 5 6 2 4 ตรงนี้ ตรงนี้ ตอนนี้ใครดี
โอ้ยตายอีกแล้ว ยิงมันยิงมันเออ
ตรงนี้ ต่อไปประมาณนี้
โอ้ย โดนลุมอีกแล้ว
โอ้
ชักชักชักโดนชักเลย ปัง
โหงานนี้เป็นชั่วโมงแน่นอนเลยครับงานนี้ พยายามสร้างบ้านให้ไวที่สุดแล้วกัน บ้านแบบ simple simple ก่อน งานนี้งานหนักอยู่เลยนะเพราะว่าไม่ได้เตรียมการมาหาอะไรเลย ไม่ได้เตรียมหาอะไรดูไป ว้าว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  ว้าว บ้าน ไปเยอะไปเยอะ
โอ้โหนี่ก็ควงเหรอวะ
ไปเยอะมาก
อ๋อเออควง
ไปเยอะไปเยอะมาก Shotgun
ฮัลโหล
ฮัลโหลมาแล้วมาแล้วยังอยู่นะ
ทำไมเสียงเบาจังวะ
อัดคลิปอยู่เว้ย
ว่าเสียงเบา
คลิปสร้างบ้าน ตรงนี้ก็จะมีบ้าน เป็นเหมือน อ่ะเสร็จแล้วโอเคตรงนี้เสร็จแล้ว
แป๊บนึง ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
เอ๊ะพ่อกลับมาแล้ว
เออ
ไปไม่ไหน ไม่แน่ใจ
You better know what you're fighting for. Well, baby, you are all that I adore. If love is what you need, I'm an angel with a shotgun, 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 angel with a shotgun, shotgun, shotgun. Get out your gun, battle's begun. Are you a saint or a sinner? If love's a fight, then I shall die with my heart on trigger. They say before you start a war,
โลมาแล้ว
fighting for. Well, baby, you are all that I adore. If love is what you need, a soldier I will be. I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven
โอ้ยไอช็อต ฮัลโหล
ฮัลโหล ยังอยู่ยังอยู่ สร้างบ้านเสร็จแล้วค่อยไป
สร้างบ้านด้วย
สร้างบ้านอยู่แล้วก็อัดคลิปอยู่ เปิดไมค์อยู่เปล่าวะ เปิดไมค์ไม่ว่าอย่างไร
โอ้โหเดินมาจะลูกซองจ่อปากเลย โคตรชอบเสียงอ่ะ วิ่ง double kill
เพื่อความไวในการ
เฮ้ย โอ้ย ไกลเกิน ไปไม่ได้ มามันจะกระตุก
เฮ้ยสลาม โจเพื่อนโยเพื่อนแต่เราอยู่ผมโอ้ยดูไปทางบ้านเรา
วืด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 
มานี่มานี่นี่มันบ้านเรา
วืด วืดวืดวืด วืด วืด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 บวกหลุดไปแล้วเฮชอนเออ เจ้าจงรู้ไว้ซะ ว่ากูหลอก ไม่ตายวะ โอ้ย โอ้โหหน้าไปทีเดียวตายเลย
โอ้โห
อื้อหือกำลังตีเลย ตีไม่ถึง
If love is what you need, a soldier I will be.
โอ้ย
ตรงนี้แหละสวยแล้ว ตรงนี้นี่ โอ้ยเพลงมาได้ยัง
อีนัก
เอ้า
อ้ว
เพลง1 ชั่วโมงแม่งจบเร็วชะมัดเลยว่ะ
โดนยิงข้างหลัง
เพลง1 ชั่วโมงจบแล้ว
นั้น ไม่ได้ยินบ้าเลยเลย
เหรอ จริงเหรอ เออช่างมัน
เออเก็บได้แล้ว เก็บสิ
โอ้โห โอ้โห เยี่ยม อุ้ยอุ้ยอุ้ย บ้านนี้ก็ดูใช้ได้อยู่ ใช้ได้ใช้ได้บ้านนี้ใช้ได้
โอ๊ย ตายหมดตายเรียบ
ประมาณนี้ได้ปะ อู้ประมาณนี้แหละสวย
โอ้ยหาย คลองกว้างอีกแล้ว
โอ้ย เออแต่ ไม่ทิ้งทิ้งเลย
เดเซิร์ตแคมครับ มาแล้วครับ โชโชโชโดโด กับ
แค่ชั่วโมงเดียวจะหมดเวลาแล้วแค่ชั่วโมงเดียว เวลาจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว เหลือแค่หลังคาหลังคาหลังคาอย่าเพิ่ง หลังคาแล้วก็ตกแต่งแค่นั้นแหละจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว รอแป๊บนึงนะ จะได้เล่นไหมครับแบบนี้
เออ
เสร็จแล้ววิธีการสร้างบ้านเลย ให้เบสดูอะอันนี้พูดตรงๆทำคลิปเนี้ยเพื่อให้เบสดู แค่นั้นแหละ
ย่าเห็นพ่อปะ
ฮะ โอ้บ้านเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเว้ย เหลือแค่หลังคาเว้ย เดี๋ยวแล้วหลังคาทำไง โอ้ยหลังคายาก งานนี้งานหนัก ที่เป่งเลย มันยากสุดๆเลยอะ หลังคามันยากมาก บอกตามตรง บอกตรงว่าหลังคาไม่งานยาก
You better know what you're fighting for. Well, baby, you are all that I adore. If love is what you need,
มือมือ
บ้านนี้ดูท่าแล้วน่าจะสวยอยู่นิดนึงนะ มันน่าจะมีความสวยอยู่นิดนึง นี่มันพูดพร้อมกันเลย
ครับผม เรียกให้พ่อไปรับ ให้พ่อไปรับ รู้เรื่อง
FPS ไม่ถึง10แล้วเนี่ยตอนเนี้ย อยู่ที่ 8.9เนี่ย
ฮะ
FPS อะ โอ้ FPS เลยแล้วโอ้เยี่ยม ตะกี้อยู่แค่12เอง FPS อะ FPS ตกอะ ไม่รู้เป็นไรวะ FPS ตกเฉยเลยอะ งงเลย โอ้ยตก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 คำนี้เราตกด้วย เอ้ย ตะกี้ FPS ตกแต่ตอนนี้ก็ตกด้วย เฉยเลย
I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep it safe. Don't you know you're everything I have? And I want to live, not just survive. And I'm gonna hide, hide, hide.
อ่ะ no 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 นี่ไม่ดี
You better know what you're fighting for. Well, baby, you
เอ้ยระเบิด
adore. If love is what you need, a soldier
อย่าให้ระเบิดกับผม ผมไม่กินระเบิด อัน no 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 no
Battle's begun. Are you a saint or a sinner? If love's a fight, then I shall die with my heart on a trigger. They say before you start a war, you better know what
เร็ว
fighting for. Well, baby, you are all that I adore. If love is what you need, a soldier I will be. I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith,
วัดอะ
just to keep it safe. Don't you know you're everything I have?
โอ้
And I wanna live, not just survive. Sometimes you win, you got to sing.
ครับผม
Don't mean I'm not a believer. And
เปอร์เหรอ
will sing along. Yeah, they still say I'm a dreamer. They say before you start a war, you better know what you're fighting for. Well, baby, you are all that I adore. If love is what you need, a soldier I will be. I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep it safe. Don't you know you're everything I have? And I wanna live, not just survive.
บ้านนี้
แล้วเล่นอะไรอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
เล่นไหมครับถ่ายคลิปอยู่
แล้วจะให้ทำอะไรอ่ะอัดคลิปเหรอ
อัดคลิปอยู่สร้างบ้านอัดคลิปสอนสร้างบ้าน ทำไมอ่ะ ทำให้เบสดูไง
เดี๋ยวเข้าไปช่วย
บ้าไม่ใช่เล่นซิงเกิลเล่นซิงเกิล
ก็ ไอ้นี่เล่นแลนเนี่ยผ่านแลนได้ปะล่ะ
เอ้าเล่นแลนได้ด้วยเหรอ เล่นแลนไงอ่ะ
แลนเล่นได้ ฮะ
เล่นแลนไงอ่ะ
ก็กด ESC ดิแล้วมันก็จะขึ้นเล่นผ่านแลนอะ รหัสมา โอ๊ย
รหัสอะไรอ่ะเอารหัสมาจากไหนอ่ะ
มันจะขึ้นให้
เหรอมันเขียนว่าศูนย์
แต่ไม่แน่ใจว่าจะ เล่นได้หรือแลน
มันเขียน0.0 จุดแล้วก็0 จุดแล้วก็0 จุดเขียนเงี้ย
อ้าวมันเป็นเซิร์ฟเวอร์เหรอ
ไม่ได้เซิร์ฟเวอร์ เล่นซิงเกิล
ไอ้00เนี่ยกล้าไม่เห็นเข้ามันเข้าได้เลย
ก็ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นเซิร์ฟนี่ เล่นซิงเกิล จะเข้า
อู้ได้ควงแล้ว ครัวแล้วกูมีควง
เดี๋ยว เสร็จแล้วบ้านอันสวยงาม จุด เสร็จแล้วครับ บ้าน หรือวิธีสร้างบ้านนี่
แป๊บนึงนะ
เหลือเพียงตกแต่ง ไฟเอาไฟ เอาไฟมาดิไฟ มาดิไฟ เรามาตกแต่งกันเลย ตกแต่งบ้านตกแต่งบ้าน พระอาทิตย์รีบขึ้นทำไมมันจะสร้างเสร็จ บ้านสุดสวยของเรานะฮะ เปียงเขาตูเรา โห โอเคเราก็จะปักไฟรอบบ้าน แต่ส่วนมากผมชอบปักแบบนี้ ยังอยู่ปะเนี่ย
อยู่
อยู่โอเค เรานะว่าปักไฟแบบนี้ ปึ๊บป้าพอให้อ่ะเราก็จะได้บ้านแล้วจบ ยังไม่จบ ไม่จบ เวลากลางคืนแม่งก็เบื่อมาก แม่งเสือกเช้าแล้ว เดี๋ยว save time ก่อน SET เอาโอ้แม่งเป็นภาษาเกาหลีเหนือเลย ครับ Save time save time โอ้ย save time ยังไงอ่ะ save time กูจะ save time
Time set Time set อะไรอ่ะ 114,000เหรอ
เออว่ะ 150
เย้ยระเบิดไปเอา
SET เสร็จแล้วใช่ไหม14000โอเคปึ๊บ เรียบร้อยหมดแล้ว โอเค ขอบใจ ขอบใจนายมาก นายเป็นพระคุณยิ่งนะ โอเค ไฟ ปิ้วปิ้ว ในบ้านในบ้าน ปักในบ้านเลยอย่าลืม ป๊าบ อะป๊าบ โอ้
โอ้ย
อะป๊าบ บ้านกระตุกละ เสร็จแล้ว บ้านสุดแสนสวย อ่ะ โอ้ยโอ้ยกระตุก no no ทำไม โอ้โห FPS เหลือ 12 no FPS เหลือแค่12ไง3เดี๋ยวได้หยุดกัน3
ได้บ้าน
3 3 3แล้ว1 2 4 4แล้ว4แล้ว5ไหม5ไหม2 2 2 2 2 FPS ไม่ขึ้นเลย โอ้โห FPS เหลือ0แล้วกูจะเล่นยังไงวะเนี่ย โอ้ยหมดหวังแล้ว หมดหวังแล้ว เราไม่มีหวังแล้ว หมดหวังแล้ว จุบจุบจุบโอ้จะได้บันได บันได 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 บันไดเอาแบบไหนดีวะ แบบนี้ดีวะ
อ๋อปลามังกรไฟเป็นชายเว้ย
ป๊าบมันก็จะได้
จัดการ
เฮ้ยไม่ใช่ ตรงนี้ตรงนี้
เออคิวปลามังกรไฟได้แล้ว
ตรงนี้ 3 ตรงนี้4เฮ้ยไม่ใหญ่
โอ้ย
ตรงนี้5โอ้ยอย่าแหลกอย่าแหลกอย่าแหลกแหลก
โอ้ยไฟแมนซี
แหลก โอ้ยขอร้องเลยอย่าแหลกโอ้ FPS ต่ำมาก เอาเป็นว่าขอจบคลิปแค่นี้นะ
อ้วก
ขอจบคลิปแค่นี้นะเพราะตอนนี้เอ้ยกลับเป็นเหมือนเดิมแล้วอ่ะ เพราะตอนนี้มันกลับทุกอย่างมันกลับเป็นเหมือนเดิมแล้วไม่ต้องห่วงแล้วไม่ต้องห่วงเรื่องอะไรแล้ว ไม่ต้องห่วงแล้วนะ ต่อ เขียนต่อ ตรงนี้ก็ ตรงนี้ก็ มาเราก็จะแล้วเสร็จแล้วว้าว เจ๋งไหมล่ะโอ้โห บันไดก็จะเสร็จได้แดก FPS ไปเยอะเลย ไงเราก็จะเสร็จแล้ว
ผมจำได้ว่าพี่มี Too Many Item ไม่ใช่เหรอ
ใช่ ก็มี Too Many Item ทำไมอ่ะ
แล้วทำไมไม่ปรับทำไซส์แต่
ไม่เอา
ทำไม
ไม่ชอบ ไม่ชอบใช้ Too Many Item แต่ชอบเสกของจาก Too Many Item มากกว่า นี่
โอ้โห
เสร็จแล้ว
ง่ายกว่าใช่ไหม
บันไดหนึ่ง บันไดนี่มันทำยาก โอ้โห บันไดแม่งก็กินเกือบครึ่งบ้านแหละ1/4ของบ้านแล้วบันได
ครับเองเหรอ
อะไร บันไดเสกมา อันนี้เล่นโหมดครีเอทีฟแล้วสร้างบ้านเอา บอกตอนไหนเอ้า เราก็จะได้อย่างนี้ ทำกรอบเตียงด้วย ไม่ได้ไม่ได้ ขอบเตียงมันต้องอย่างนี้ ไม่อย่างนี้ ปั๊บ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 
ช็อตเลย
ไม่เราก็จะได้เตียงปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปั๊บเราก็ได้เตียง
พีเริ่มกากแล้ว
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ นี่ขนาดเตียงยังกินพื้นที่ไปเท่านี้อ่ะ โอ้โหเตียงนี่มันเท่ ไหนนอนนี่นอนนะ
โอ้
เช้าแล้ว
แหละ
โอเค เปิดเพลงต่อ ฟันนี่ดีก็ได้อะไรก็ได้อะ นี่เราก็จะได้บ้านแล้วบ้านสุดสวย เปิดเพลงก่อน สำหรับเพจจิตรกรวันนี้
โอ้ย อุลตร้าแมนเว้ยมันมีคนใช้ในซีดีอุลตร้าแมน